สวัสดีครับ วันนี้ตำรวจบุกจับคาบ้านหนุ่มพัทลุงซุกยาบ้า 800 เม็ดฝังดินหลังบ้าน ตำรวจสืบสวนและชุดปราบปรามยาเสพติด สภ.ป่าพยอม จังหวัดพัทลุง เข้าตรวจค้นบ้านไม่มีเลขที่ หมู่ 13 ตำบลเกาะเต่า หลังได้รับแจ้งจากสายลับว่ามีการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดและซุกซ่อนอาวุธปืนสงคราม เมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่พบชายสองคนยืนอยู่หน้าบ้าน คือนายไกรวัฒน์หรือแจ็คแสงรุง อายุ 28 ปี เจ้าของบ้าน และนายสุริยันหรือยันชุมหล่อ อายุ 47 ปี ทั้งคู่มีท่าทีพิรุธพยายามหลบหนีแต่ถูกควบคุมตัวไว้ได้ จากการตรวจค้นพบของกลางยาบ้า 800 เม็ดบรรจุในกระป๋องทรงกลมสีขาว ห่อด้วยซองพลาสติกสีส้ม และมัดด้วยกาบต้นกล้วยแห้ง ซุกซ่อนไว้ในหลุมดินหลังบ้านห่างจากตัวบ้านประมาณ 10 เมตร นายไกรรัตน์ให้การรับสารภาพว่ายาบ้าดังกล่าวเป็นของตนเอง รับมาจากชายชื่อเบิร์ด ชาวตำบลลานข่อย เมื่อคืนวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา จำนวน 4 ถุง รวม 800 เม็ด ราคา 8,800 บาท โดยยังไม่ได้ชำระเงิน และยอมรับว่าเสพและจำหน่ายมาแล้วหลายครั้ง ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตรวจค้นเพิ่มเติม พบอาวุธเล็กสั้นแบบบรรจุเองหรือคาร์บิน พร้อมเครื่องกระสุนขนาด .30 นิ้ว 15 นัด และซองบรรจุกระสุน 1 ซอง ซุกซ่อนไว้ในกอหญ้าห่างจากบ้านประมาณ 10 เมตร นายสุริยันรับว่าเป็นของตนเอง ตำรวจจึงควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวน สภ.ป่าพยอม ดำเนินคดีตามกฎหมาย จบข่าว